สวัสดีค่ะพบกับรายการมาดามตามมาแซวมาดูกันว่าวันนี้มาดามจะพาไปแซวดาราท่านไหนบุคคลดังคนไหนไปชมกันเลยค่ะอามาเริ่มกันที่สาวกระแตศุภักษรค่ะที่ตอนนี้เนี่ยเหมือนว่าเตรียมกลับมารับงานละครอีกครั้งหลังจากที่ไม่ได้เล่นมานานค่ะแต่ที่สำคัญที่สุดคือลูกและสามีเนี่ยยังไม่รู้อีกด้วยว่าเจ้าตัวนั้นเนี่ยได้ตัดสินใจรับเล่นละครแล้วจะเป็นยังไงไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ
อ่าเมื่อกี้ได้ข่าวว่าจะกลับมา comeback ละคร
ไม่รู้เหมือนกันน่ะค่ะ ต้องถามผู้จัดการ
ไม่แล้วผู้จัดการรับให้หรือยังครับ
รับแล้วนะเรายังไม่รู้ตัวเหรอ
รู้ตัว รู้ตัวค่ะ อันนี้ก็ยังพูดอะไรมากไม่ได้อะค่ะ ไม่ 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 ไม่ทราบเหมือนกันน่ะ เพราะว่า
อันนี้คืองานละครหรืองานหนัง
ละคร
แล้วบทบาทยังไงครับ พอแง้มๆนิดเดียว
ก็จะไม่ ไม่ ไม่แน่ใจอะ ใช่
ต้องบอกลูกยังไงไหมคะแม่จะกลับมาเล่นละครแล้วนะ
ๆ ยังไม่ได้บอกเลย
ก็ผ่ารู้แล้วแหละ
สามียังไม่รู้เลย
อ้าว
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ไม่ตกลงกับสามีก่อน
มันยอดมาก
ยังค่ะ ก็คือคือเขา เขาแล้วแต่เราอยู่แล้วแหละ แต่ว่ายัง ยังไม่ได้บอกช่วงเวลา หรือว่ายังไม่ได้บอกอะไร
งานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าสาวกระแตเนี่ยก็ยังไม่ได้บอกลูกและสามีเลยว่าตนเองนั้นเนี่ยได้รับงานเล่นละครแล้วเป็นที่เรียบร้อยแต่แน่นอนว่าเมื่อคลิปนี้เนี่ยถูกเผยแพร่ออกไปแล้วเนี่ยสามีและลูกจะรู้จักข่าวนี้อย่างแน่นอนเลยแหละค่ะอ่ะ มากันเรื่องสุดท้ายนะคะสำหรับสาวเนยโชติกาค่ะซึ่งเป็นรุ่นน้องคนสนิทของพี่เอศุภชัยนั่นเองที่โดนโยงขุดภาพที่ถ่ายรูปคู่กับบิ๊กโจ๊กและน้องมินนี่นั่นเองค่ะถามถึงพี่เอรู้สึกยังไงบ้างเครียดมากน้อยแค่ไหนจะเป็นยังไงไปฟังค่ะ
ยังไม่ได้คุยกับพี่เอเรื่องนี้เลย แต่เนยคิดว่าพี่เอเขาไม่เครียด เพราะว่ามันก็ไม่น่าจะเกี่ยวอะไรกับเขาเลยอะค่ะ
อืม
คือเขาเป็นคนแบบว่า แหมเวลาไปเขาก็คงถ่ายรูปกับทุกคน
เออ
เป็นปกติอยู่แล้วค่ะ เขาไม่น่าจะเครียดอะไร ถ่ายหมด ถ่ายรูปกับพี่เอไหมคะ จะถ่ายไหมคะ คืออย่างเงี้ยเขาจะน่ารัก ฉะนั้นเนี่ยเนยคิดว่าเขาไม่ซีเรียสอะไร แล้วเขาก็ถ่ายกับทุกคนเป็นเรื่องปกติอะค่ะ แต่เดี๋ยวค่อยโทรไปคุยกับแม่ก่อนว่าแม่ว่ายังไงบ้าง <chuckles> ยังไม่ได้
เออ ไปถามไปหน่อย
say hello กันว่าเออแม่เครียดไหม แต่คิดว่าไม่เครียดอะค่ะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบ ชอบ enjoy ถ่ายรูป แล้วคนก็ถ่ายรูปกับเขาเยอะ ก็ไม่ตกใจนะ อ้าวแม่อย่างงี้ ก็แบบ อา โอเค <chuckles> แต่ไม่ได้ตกใจเพราะคิดว่า
แม่โดนงานเข้านิดนึง
ใช่ งานเข้านิดหน่อย แต่ก็รู้ว่าเขาไม่ได้เกี่ยวอะไร
งานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าสาวเนยโชติกาเนี่ยก็ขอยืนยันว่าพี่เอเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่มีส่วนรู้เห็นกับเรื่องนี้อย่างแน่นอนค่ะอ่ะเป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวของคนในวงการบันเทิงเนี่ยมักจะมีการมาปล่อยโป๊ะความฮาความน่ารักในกลางวงสัมภาษณ์อยู่บ่อยส่วน อี พี หน้านั้นมาดามเนี่ยจะพาไปตามไปแซวดาราคนไหนในวงการบันเทิงก็มารอรุ้นรอติดตามใน อี พี ต่อไปค่ะ